ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมากันแล้วนะครับผมสำหรับเกมที่ใครหลายคนกำลังรอคอยนะครับผมของทาง Netmarble นะผมหรือมาเบกของเรานั่นเองอะเนาะ ก็มีเกมใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้เลย The King of Fighter Arena นั่นเองนะครับผมถ้าตาม roadmap ที่ผมเคยทำคลิปไว้เมื่อนานแล้วนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์คลิปไว้ให้ดูที่มุมขวาแล้วกันเนาะ นานมากนะผมเกมนี้คือรอกันมานานมากสำหรับใครที่ชอบเกม King of Fighter อยู่แล้วเนี่ยผมก่อนหน้านั้นจะมีเกมMonster Arena นะผมแต่ตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันนะผมได้หายไปไหนแล้วนะสำหรับเกม Monster Arena นะผมเหลือแค่ King of Fighter Arena นั่นเองเนาะ ก็มีข่าวแว่วๆมานะผมว่าจะเปิดตัวแล้วนะผมในวันที่ 14 เดือน 11 นี้นะผมก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะแต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าจะทำการเลื่อนระยะเวลาหรือเปล่าแต่ทางแฟนเพจของเขาเนี่ยก็ได้บอกไว้นะผมว่า จะเปิดตัวแน่นอนนะครับผมเนาะ นี่ถ้าดูตามข่าวสารใหม่นะครับผมนี่ก็จะขึ้นเลยนะผมเห็นไหม อีก1วันสำหรับการเปิดตัวของ King of Fighter ตัวนี้นะครับผมก็อีก1วันเท่านั้นนะครับผมที่จะเปิดเนาะหรือแม้กระทั่งนะผมทางแฟนเพจของเขานะผมก็ มีบอกไว้เหมือนกันนะทาง Facebook ของเขานะผมนี่นะผม Community นะผมก็กดที่ Facebook ไปได้เลย ก็เห็นขึ้นประกาศเตือนไม่ใช่ประกาศเตือนดิประกาศแจ้งนะผมว่าอีก1วันเท่านั้นนะผมก็จะเปิดนะผมมาทำการให้กับผู้ชมทุกคนได้เข้าไปเล่นเกมกันแล้วนะครับผมวันพรุ่งนี้เนาะแต่ระยะเวลานี่ยังไม่มั่นใจนะผมหรือไม่ก็ลองเข้าไปดูใน Discord ของเขาก็ได้นะผมตรงนี้นะลิงก์ Discord นะครับผมแล้วก็นะผมเกมนี้นะผมสามารถเล่นได้ทั้งบน PC แล้วก็ mobile เลยนะครับผม ส่วนของ mobile เนี่ยน่าจะมาให้เล่นก่อนนะแต่ PC ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะสามารถ เข้าเล่นได้เลยหรือเปล่านะผมผ่านทางเจ้าตัวแอปตัวนี้นะ ที่เราเล่นนิโอคุนี้นะผม Marble Launcher นะผมตัวนี้เนาะ ก็ตอนนั้นผมเคยเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยผมเจ้าตัว King of Fighter ตัวนี้นะผมก็เข้าไปเล่นละไม่รู้ว่าเขาจะปิด อัปเดตแล้วก็ให้เราสามารถแบบ earn เหรียญได้ภายใน PC เลยหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะต้องรอดูพรุ่งนี้นะผมว่าจะอัปเดตมาเป็นยังไงเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมเหมือนเรายังสามารถเข้าไปเล่นได้แบบเล่นแบบไม่ต้อง earn เหรียญนะครับผมนะมันจะได้อยู่นะฮะแต่ส่วนทางของมือถือ มือถือใช่ไหม นี่ผมมือถือ ก็จะเป็นการลงทะเบียนล่วงหน้าอยู่นะครับผมใครที่ยังไม่ลงทะเบียนล่วงหน้าก็ไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันด้วยนะครับผมเผื่อได้รับของรางวัลดีๆเนาะคือวิธีการ earn ของเขานะผมก็จะได้ตามนี้เลยนะครับผม PVP Win นะผมชนะถึงจะได้เหรียญเจ้าตัว FM ตัวนี้มานะครับผมแล้วก็ Master Point นี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับเหรียญอีกอันนึงภายในเกมนะผมที่สามารถเอามาซื้อของนี้ได้หรือเปล่านะ ไม่เป็นประมาณนั้นนะผมนี่เลยผมวิธีการที่เราจะ earn เหรียญได้นะผมก็คือ gameplay นะผมเราชนะเสร็จปุ๊บได้เจ้าตัวเหรียญ FM เจ้าตัวนี้มานะผมจากนั้นเราก็มาแลกเป็นเจ้าตัวเหรียญ FMT Token นะผมในเจ้าตัวของ Wallet ได้เลยนะครับผมเป็นของ Marble X อยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ก็ถ้าใครมีกำลังไปโหลดกันมาดูนะผมสำหรับใครที่จะเล่นเกมเจ้าตัว King of Fighter Arena นะฮะผมก็สำหรับวันนี้มีข่าวสารมาแจ้งแต่เพียงเท่านี้นะกันนะครับถ้าใครชื่นชอบเกมเจ้าตัวนี้นะผมแนะนำเลยผมอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะฮะอย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันด้วยนะครับผมและเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆหรือเกมใหม่ๆหรือเกมตัวนี้มีการเปลี่ยนแผนการเปิดตัวใหม่ผมจะรีบมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับชมให้เร็วที่สุดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ